สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Ragnarok Idle Adventure นะครับเดี๋ยวเราไปผจญภัยกันต่อนะตอนนี้พี่ก็อยู่ที่เกาะที่3นะครับโอเคไปผจญภัยบอสตามด่านอันนี้ยังไม่ใช่บอสนะครับเป็นลูกน้องก่อนจะถึงบอสเนาะ โอเคโจมตีค่อนข้างแรงแล้วนะครับหลังจากเปลี่ยนอัปเกรดคลาสมาแล้ว เจอบอสแล้ว มาพูดคุยกันนิดหน่อย ไปลุยเลยเจ้าบอส เลือดไม่ค่อยลดนะเฮ้ยทำไมเจอท่า ไปใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วนอนไปเรียบร้อยชนะไปนะครับได้หีบสมบัติมา ของข้างในก็เยอะพอสมควร10อย่างนะ โอเค ไปสู่พื้นที่ที่2พื้นที่ที่2ของเกาะที่3นะครับ ก็มี พูดคุยอธิบายพื้นที่นี้เล็กน้อยเหมือนเดิม โอเคแล้วก็ แสดง การผจญภัยไปตามเส้นทางเนาะ ว่าเราจะต้องเจออะไรบ้างมีของให้เก็บอะไรบ้างเนาะ ปึ๊บ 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 โอเค ก็มาถึงบอส ตัวอะไรเนี่ย ก็จะเข้าสู่เนื้อเรื่องของตอนที่1นะครับต้นตอในอดีต โอเคแล้วเดี๋ยวตัดมาตอนเจอบอสของตอนนี้แล้วกันเนาะโอเคครับ ก็กลับมากันอีกครั้งนะครับตอนนี้ก็มาเจอบอสของพื้นที่ที่2นะ โอเคเดี๋ยวก็มีการพูดคุยกันเล็กน้อย ไป พูดคุย อธิบาย ไปเจอบอสกันเลยดีกว่าเป็นเจ้าควีนสกาบาร่านะครับบอสตัวนี้พี่ก็เคยไปล่าใน Ragnarok แบบที่เล่นในคอมเลยเนาะ โอเค ชนะไปเรียบร้อยได้หีบสมบัติ โอเค ก็ เยอะพอสมควรเหมือนเดิมเข้าสู่พื้นที่ที่3พื้นที่ก็จะเป็นสีออกส้มๆเนาะ เป็นพื้นที่ลาวาหรือเปล่าหรือว่าพื้นที่แห้งแล้ง เอาเป็นพื้นที่แห้งแล้งนะครับ โอเคก็มีการอธิบายเนื้อเรื่องเล็กน้อย เช่นเดิมก็จะมีการอธิบายเส้นทางว่าผจญภัยแล้วจะเจอจุด checkpoint อะไรยังไงมีของรางวัลตามทางนะ ก็ไม่เข้าใจจะเดินอ้อมไปทำไมเดินตรงๆมาก็ได้ โอเคบอสด่านนี้ ยังไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรนะเดี๋ยวเราค่อยเข้าไป ใกล้ๆบอสแล้วเจอกันแล้วกัน เข้าสู่ตอนที่2นะครับเปิดประตูใหญ่ไป โอเคแล้วเดี๋ยวไปเจอบอสของด่านนี้แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีแล้วกันนะครับ โอเคก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งครั้ง เดี๋ยวเราไปดูซิว่าบอสของด่านนี้คือตัวอะไรก็มีการอธิบายก่อนเจอบอสเล็กน้อย ไปลุยบอสเลยดีกว่า บอสของเจ้าด่านนี้ก็เจ้าเอทอสนะครับเจ้าหมาป่าเนาะโอเค ลดครึ่งหลอดแล้วเกินครึ่งหลอดแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเราโจมตีค่อนข้างจะแรงนะครับชนะไปได้หีบสมบัติมาเหมือนเดิม ได้ของรางวัลมา10อย่างก็เยอะพอสมควร เข้าสู่เนื้อเรื่องที่4ไปพื้นที่ข้างๆเลย โอเค หลังจากอัพคลาสอาชีพมาแล้วเนี่ยเล่นค่อนข้างจะง่ายเนาะอันนี้รู้สึกว่าจะมาที่เหมืองมาถ้ามีทางรถไฟนี้น่าจะเหมืองแล้วเนาะ โอเคก็ มีการอธิบายเส้นทางตามด่านของบทที่4พื้นที่ที่4นะครับ โอเคก็มีของตามลายทางที่เราจะต้องไปผจญภัย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค บอสของเจ้าด่านนี้เหรอดูหน้าตาไม่ค่อยคุ้นเลยนะ อะไรแอน ดาวีอะไรเนี่ยแหละ โอเค เราก็เข้าสู่เนื้อเรื่องของตอนที่3นะครับสวยแต่รูปจูบไม่หอมโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาตัดมาตอนเจอบอสของด่านนี้กันเลยครับ โอเคก็กลับมากันอีกครั้งนะครับตอนนี้เราก็มาถึงพื้นที่บอสแล้ว ก็มีการพูดคุยกันเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวจะตัดไปสู้บอสเลย โอเคบอสมา จะแข็งแกร่งแค่ไหนเลือดลดไปนิดหน่อยนิดหน่อยเอาละเอาละใกล้ถึงครึ่งหลอดละ ครึ่งหลอดเร็วๆครึ่งหลอดแล้ว เจอท่าใหญ่ไป นอนได้ เฮ้ยนอนโอ้โห มีการสร้างบาเรียตอนท้ายด้วยนะ รับหีบสมบัติ ได้มา10อย่างเหมือนเดิม โอเคไปสู่พื้นที่ที่5นะครับของเกาะที่3จะเจอบอสอะไร ศัตรูก็ค่อนข้างเก่งขึ้นเรื่อยๆนะแต่ระหว่างทางพี่ก็คอย up level up skill ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ก็ต้อง up ต้องเปิดการ์ดแล้วก็ใส่การ์ดไปในอาวุธอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ชุดเกราะด้วยเพื่อให้ตัวเราเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าตัวเราเก่งมากพอก็จะผจญภัย ไปโดยไม่ติดอะไรเนาะสำหรับเกมนี้ ก็มีการอธิบายพื้นที่ ไปเรื่อยๆนะครับเข้าสู่ตอนที่ 4 ยุคแห่งเหล็กนะครับ อ๋อเข้ามาในเหมือง ขุดเหล็กเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวเราตัดมาตอนเจอบอสของพื้นที่นี้เลยแล้วกันนะครับ ก็กลับมากันอีกครั้งนะครับตอนนี้ก็มาเจอบอสของพื้นที่นี้แล้วนะ ก่อนจะสู้กับบอสก็ต้องพูดคุยกับเขาเหมือนเดิมไปเลยดีกว่าบอสมาลุย จะยากขนาดไหน ลดครึ่งหลอดแล้วไม่น่ายากอันนี้ ไปนอนได้แล้วโอเคชนะไปได้หีบสมบัติมาเหมือนเดิม รับของรางวัล โอเค เยี่ยม เข้าสู่พื้นที่ที่ 6 น่าจะไปทางหิมะแล้วแหละอย่างนี้สีขาวๆนะพื้นที่สีขาวๆ ก็ อธิบาย เนื้อเรื่อง แล้วเดี๋ยวมันก็จะตัดไปอธิบายเส้นทาง โอเค เอาเป็นแนวก็แนวโขดหินนะครับมีน้ำไหลด้วย แล้วก็จะต้องไปผจญภัยตามเส้นทางนะ โอเคน่าจะเข้าสู่พื้นที่อันหนาวเหน็บแล้วแหละนะครับ โซนพื้นที่ออกจะเป็นสีขาวๆ ก็จะมีบอสของด่านนี้อยู่ที่ปลายเส้นทางนะครับ เข้าสู่เนื้อเรื่องตอนที่ 5 โจรกับราชาโอเคแล้วเดี๋ยวตัดไปตอนเจอบอสเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาเจอบอสแล้วนะครับก็ต้องพูดคุยกับเขาเช่นเดิมเนาะ ก็คิดว่าไม่น่ายากนะสำหรับบอสด่านนี้ โอเค ไป จัดการไปเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บ ครึ่งหลอดแล้วนะ ไป สตอมกัด เรียบร้อยไปโอเคชนะไปนะครับได้หีบมาเหมือนเดิม ปึ๊บ โอเค เข้าสู่น่าจะทุ่งหิมะแล้วแหละอันด่านเนี่ยแหละ ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดู พื้นที่เขากันเลยดีกว่า ใช่เลยนะครับมาเขตหิมะแล้วมีการพูดคุยอธิบายเนื้อเรื่องกันเหมือนเดิมเนาะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะตัดฉากไป อธิบายเส้นทางที่จะต้องผจญภัย ก็อธิบายไปเรื่อยๆ เส้นทาง โอเคก็มีของให้ตามลายทางเหมือนเดิมเลยนะครับ ไปถึงยอดเขา ยอดเขานี้ เหมือนจะเป็นมังกรหรือเปล่า เราก็เข้าสู่เนื้อเรื่องของตอนที่ 6 มือเท้า โอเคแล้วเดี๋ยวตัดมาตอนเจอบอสเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบอสของด่านนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราตัดไปเลย ด่านนี้พี่เจอบอสมาหลายครั้งแล้วแต่แพ้ ดูซิครั้งนี้จะชนะป่ะ ค่อนข้างจะ เอ้าชนะ โอเค โอ้โห ติดไอ้บอสตัวนี้นานมากเลยอ่ะ หลายวันน่ะ จริงๆ ได้ของมาแล้ว ในที่สุดก็ผ่านแล้วนะครับ บอสเจ้า มังกรหิมะ โอเค เข้าสู่พื้นที่ถัดไปเนาะ ก็ มีอธิบายเส้นทางเนื้อเรื่อง ไอ้บอสตัวเมื่อกี้พี่ติดประมาณอาทิตย์หรือ2อาทิตย์เลยนะครับ โอเค มีอธิบายเส้นทาง ที่ติดได้คือยังเก่งไม่พอใช่ไหม ถ้าเก่งพอมันไม่มีติดตรงไหนหรอกใช่ไหม โอเค ก็ยังคงผจญภัยในทุ่งหิมะอยู่เนาะ เส้นทางก็จะ ผ่านทุ่งหิมะนะครับ มีบอสที่ปลายทางเหมือนเดิม โอเค ก็จะเข้าสู่เนื้อเรื่องของตอนที่7ดื่มกลางหิมะ โอ้จะมาดื่มกลางหิมะเลยเหรอ ไม่หนาวเลยหรือไง โอเคแล้วเดี๋ยวเราตัดมาตอนเจอบอสเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบอสของพื้นที่นี้แล้วนะ ก็มีการพูดคุยกันเล็กน้อยเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวเราจะตัดไปสู้กับบอสเลย ไม่น่าจะยากแล้วนะ เพราะพี่อัพมาค่อนข้างจะเยอะแล้ว หลังจากติดเจ้ามังกรน้ำแข็งไป โอเค ใกล้แล้ว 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 ไปนอนได้ ยังอีก มีอืดช่วงท้าย ไปนอน โอเค โอ้โห จะมายื้อช่วงท้ายด้วยนะ รับของรางวัล ก็ได้เยอะเหมือนเดิมพอสมควรนะครับ เข้าสู่พื้นที่สุดท้ายแล้วนะ ของเกาะที่3พื้นที่สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเกาะที่4ได้แล้ว ติดเกาะที่3นานมาก เอาจริงๆ ติดไอ้ตรงมังกรหิมะนั่นแหละ มังกรน้ำแข็งอะ โอเค ก็มีอธิบายเส้นทางเหมือนเดิมเนาะ น่าจะออกจากเขตหิมะนิดเล็กน้อยนะครับ ก็จะมี บอสอยู่ที่ปลายทาง อันนี้น่าจะเป็นบอสใหญ่ของเกาะที่3เลยนะครับ เจ้าบอสตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะเข้าเนื้อเรื่องตอนสุดท้ายแล้ว ตอนจบ Dragon Slayer Warrior โอเคแล้วเดี๋ยวเราตัดไปตอนเจอบอสเลยแล้วกันนะครับ และแล้วก็มาถึงบอสตัวสุดท้ายของเกาะที่ 3 ก็มีการพูดคุย มา จะได้ข้ามไปสู่เกาะที่ 4สักที ติดเกาะที่ 3 นานมาก โอเค อธิบายเร็วๆ ไปเลยดีกว่าเจอบอสกันเลย ลุย มา เป็นมังกรนะ มังกรไฟ โอเค ครึ่งหลอดละ ยังไง ยังไง ยังลดอยู่เรื่อยๆ ยังลดอยู่เรื่อยๆ น่าจะชนะไหม ชนะไหม โอเค ชนะไปนะครับ ในที่สุดก็ชนะบอสของเกาะที่ 3 ได้แล้วนะ ของรางวัล โอเค ฟูฟูช่ำๆ เกาะที่ 4 ใช่ไหมเนี่ย ใช่เลยนะครับ มาเกาะที่ 4 แล้ว ก็รอโหลดนิดนึง โอเค ก็มีการอธิบายเนื้อเรื่องนะครับ ว่าเราจะต้องผจญภัยในเกาะที่ 4 อย่างไรบ้างเนาะ อธิบายเส้นทางมาเหมือนเดิม ออกจากเกาะที่ 3 ก็เข้ามาสู่โซนป่าแล้วนะ โซนสดใสสีเขียวๆ อธิบายเส้นทาง ก็มีของให้เก็บตามลายทางเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีบอสที่ปลายทางเช่นเดิม โอเค อธิบาย เข้าสู่เนื้อเรื่อง ลำดับหมู่บ้านหิมะอยู่หนใด โอเค ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผจญภัยไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ตอนนี้กลุ่มนักผจญภัยของพี่ก็เดินทางมายังเกาะที่ 4 แล้วนะ หลังจากติดที่เกาะที่ 3 ยาวนานพอสมควรนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ